สวัสดีครับบ้านมุงพระเครื่องนะครับวันนี้เรามาพบเจอกันใน อี พี ที่หกสิบเจ็ดนะครับ มีภาพสวยๆมาฝากนะ ทุกรายการนี้องค์ละสองร้อยบาทหมดนะครับ สอบถาม ข้อมูลขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ นี่นะครับแอดไลน์เบอร์โทรช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับทุกรายการองค์ละสองร้อยบาทหมด เรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะนี่ เป็นพระเนื้อชินนะครับแต่ผมเรียกไม่ถูกคือพระอะไรนะครับ นี่นะครับรายการแรก รายการที่สองก็เป็นพระกุเนื้อดินนะครับ พิมพ์ทรงสวยงาม แต่ผมไม่รู้กุไหนนะ เนื้อหาดีนะครับ รายการที่สาม เป็นเหรียญทรงผนวดของรัชกาลที่เก้านะครับ นี่ ปีศูนย์แปดนะครับ รายการที่สี่ เป็นพระปิดตาเนื้อผงวัดปราสาทบุญญาวาสนะครับ พระปิดตาวัดปราสาทนะ สี่เป็นเต่าพ่อหลิวนะครับเป็นเต่าพ่อหลิวเนื้อผงนะครับ นี่นะครับ เป็นเต่าเนื้อผงนะ หก เป็น พระร่วงทรงเกาะชินเขียวนะครับ พระร่วงทรงเกาะชินเขียว เจ็ดเป็นพระปิดตาไม่ทราบสำนักนะครับนี่ ปิดตาเก่านะครับ แปด เป็นพระเนื้อชินนะครับ ไม่ทราบที่นะนี่ ทุกรายการนี้องค์ละสองร้อยบาทหมดเลยนะครับ เก้าเป็นเต่าหล่อทองเหลืองนะครับ เต่าหล่อทองเหลือง หลังมียันเนาะไอ้ก้น ใต้ท้องใต้ท้องนี่ เนื้อหาสวยงาม สิบก็เป็นพระ เนื้อชินนะครับ ไม่ทราบสำนักไม่ทราบกุเหมือนกันนะครับ สิบเอ็ด เป็นพระยอดขุนพลลงทองลงชาตินะครับ เนื้อดินนะนี่ สิบสอง เป็นเลสของพ่อรวยนะครับนี่ พ่อรวยวัตโกนะ นี่นะครับ เลสพ่อรวยวัตโกมีไก่ด้วย สิบสาม เป็นพระเนื้อดินนะครับเป็นพระกุเนื้อดิน นี่นะครับเป็นพระกุเนื้อดินนะครับ หมายเลขที่สิบสี่ เป็นเสือนะนั่งอาปากกลมๆ ก้นมีอุดกิ่งนะครับ มียันอยู่ตัวหนึ่ง นี่นะครับ หมายเลขที่สิบห้า เป็นพระเนื้อดินเก่านะครับไม่ทราบที่นะครับสวยเลยนี่ พระยืนเนื้อดินนะ สิบหก เป็นพระขุนแผนเก่านะครับ เลี่ยมพลาสติกเก่ามาก เลี่ยมวินเทจเลยนะครับ เป็นสีดำนะ สิบเจ็ด เป็นพระแผงตัดนะครับ น่าจะเป็นนาดูนนะ ครับ หมายเลขที่สิบแปด เป็นตะกรุดนะครับ ถักเชือกความยาวอยู่ประมาณ สามนิ้วนิดๆนะครับประมาณสามนิ้วนิดๆเดี๋ยวผมวัดให้เลยดีกว่านะแป๊บหนึ่ง นี่นะครับ ไว้สี่นิ้วครับความยาวสี่นิ้วเลยนะ นี่ถักเชือกนะครับ หมายเลขที่สิบแปด หมายเลขที่สิบเก้าเป็นกิ่งเก่าไม่ทราบที่นะครับ อุ้ย มีเขียนนะแต่ผมอ่านไม่ค่อยออกวัดอะไรทุกอย่างนะ นี่นะครับตามสภาพเลย หมายเลขที่ยี่สิบ เป็นผ้าหลวงปู่ทวดนะครับเนื้อว่านลงท้องหน้า ด้านหลังมียันนะครับ นี่นะครับ ซองเดิมจากวัดนะ ครบยี่สิบรายการนะครับ สนใจติดต่อแอดไลน์เบอร์โทรเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ